สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบ เครื่องอัดบันทึกนะครับ สัญญาณวิดีโอลงในแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB แบบนี้นะครับนี่ครับเครื่องนี้นะครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งซื้อนะครับ ผมก็เลยจะทำการทดสอบก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ วิธีการก็ก่อนใช้งานก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดปุ่มกลางๆตรงนี้นะครับ ปุ่มกลางๆนะครับ กดแช่แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับกดแช่ไว้ก่อนนะครับ เมื่อมันติดแล้วก็ปล่อยมือนะครับ นี่ครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับ เมื่อมันติดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับก็ให้ รอสักครู่นะครับ นี่ติดแล้วนะครับ เสียบชาร์จก็ใช้สาย อันนี้ชาร์จก่อนนะครับ ผมจะบอกวิธีการใช้ไปชาร์จไปนะครับ มันจะขึ้นอยู่นะเสียบเป็น Type C นะครับ เป็นช่องเสียบโทรศัพท์มือชาร์จโทรศัพท์มือถือ Type C นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เมื่อทำการเสียบเข้ามามันจะถามว่าให้ charge and play ไหมเราก็ตกลงปุ่มตกลงก็คือปุ่มกลางๆตรงนี้นะครับนี่ครับ มันจะมี 1 2 3 4 5 นะครับคุณผู้ชมก็คือเป็น 5 ปุ่มนะครับ 1 2 3 4 5 ก็นับมา 1 2 ปุ่มที่ 3 ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มตกลงนะครับอ่ะถอดออกใหม่ นะครับเสียบเข้าไปใหม่ มันจะถามนะครับว่าจะ charge and play ไหมเราก็ตกลงนะครับ ด้วยการกดปุ่มกลางก็ตกลง มันก็จะชาร์จไปเล่นไปนะครับ เครื่องเล่น DVD เครื่องนี้ผมเล่นแผ่นอยู่นะครับทีนี้ ในการต่อสัญญาณนะครับคุณผู้ชมครับ ในการต่อสัญญาณให้ต่อ ที่จะ record นะครับ ให้เสียบที่คำว่า AV in นะครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับว่า AV in นะครับ ตรงนี้ ให้เสียบรูเดียวตรงนี้นะครับ เข้าไปที่คำว่า AV in ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เสียบ AV in แล้วนะครับสามสายเหลืองแดงขาวตรงนี้ก็มาเสียบที่ตูดนะครับ ตูดของเครื่องเล่น DVD นะครับ ที่ตูดของเครื่องเล่น DVD เนี่ยมันก็จะมีเหลืองแดงขาวเช่นกันนะครับ ก็มาเสียบเข้าไปเลยนะครับ เหลืองก็เข้าเหลือง แดงก็เข้าแดงขาวก็เข้าขาวไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้ แดงก็เข้าแดงนะครับ แดงเข้าแดงขาว เข้าขาวนะครับ แล้วส่วนของสีเหลืองก็เป็นสัญญาณวิดีโอนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เอาละครับหลังจากที่เรานะครับทำการเสียบเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ให้เลื่อนมาที่คำว่า TV in นะครับ ตรงนี้ ลูกศรก็จะอยู่นี่ครับอยู่ซ้ายสุดนะครับสองปุ่มนะครับซ้ายสุดนะครับ ตรงนี้ที่ผมมือผมอยู่นี้แล้วก็ ให้เลื่อนมาเลยนะครับ เลื่อนมาที่คำว่า TV in แล้วก็กดปุ่มตกลงก็คือปุ่มกลางที่ผมบอกนะครับ
ทุกคนต่างก็ทำให้ใครอยาก
นี่ครับ เมื่อกดมาแล้วสัญญาณ
ไม่อยาก
จากเครื่องเล่น DVD ตัวนี้มันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ให้เราเสียบนะครับ ทีนี้ ก็เสียบ USB เข้าไปนะครับแฟลชไดรฟ์ตรงนี้แหละครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ
แต่บางครั้งเราอย่าลืมว่า
เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่มันจะเตือนขึ้นมานะครับ
เรายัง
ว่าเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าตรงนี้นี่ครับ
มีอะไร
external memory in นะครับ มันเตือนอ่ะแสดงว่ามันเตือนขึ้นมาแบบนี้นี่ มีสัญลักษณ์
สุขภาพดี
แฟลชไดรฟ์ตรงนี้ให้เรากดปุ่ม record นะครับ ปุ่ม record นะครับก็จะอยู่ริมสุดนะครับตรงนี้นี่ริมสุด
มาตั้งแต่เด็กไม่นานแกต้องไปนอนพักมาแต่ว่านั่งพื้นเย็นๆอยู่ได้ก็เป็นหวัดมาอย่าลุกค่ะลูก
ริมขวามือสุดเลยนะครับ ให้เรา record เลยนะครับอ่ะ
กิ๊บ
ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ในการ record ปุ๊บ
อะไร แบบว่าคนเราอยู่ได้ดูแล
นี่ครับหลังจากกด record แล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ record แล้วตรงนี้มีเวลานะครับ มีเวลาที่มันจะนับนะครับ เวลาที่มันนับว่ามันบันทึกมัน record ไปกี่นาทีกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง record สัก20วินาทีนะครับ ตอนนี้ได้ 17 แล้ว 18 19 20 21 22 23 24 25เอ้าทีนี้เมื่อเราจะหยุด record ก็กดปุ่มเดิมนะครับ ก็คือปุ่มนี้แหละครับ ปุ่ม record ตรงนี้ นี่นะครับ ปุ่ม record ตรงนี้ให้เรากดเลยนะครับ ตรงนี้ ผมจะหยุด record นะครับ ก็กดได้เลยนะครับ ตรงนี้กดปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า save file นะครับ เห็นไหมครับ คือมันหยุด record แล้วทีนี้ เราจะมาดูนะครับ ทีนี้หลังจากที่เซฟวิดีโอแล้วให้เรากดปุ่ม back นะครับ ก็คือปุ่มที่ 2 จากขวามือนะครับ ปุ่มที่ 1 อยู่ขวามือนี่ก็คือปุ่ม record ปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่ม back กลับนะครับ นี่ครับปุ่มที่ 2 เมื่อเรา back กลับแล้ว เราจะมาดูวิดีโอแล้วก็กดปุ่มซ้ายสุดมานะครับ เลื่อนมาเลยมาที่คำว่าวิดีโอนะครับมาละ วิดีโอแล้วก็กดปุ่มที่ 1 2 3 ปุ่มที่ 3 นะครับ ทีนี้ก็ปุ่มที่ 3 ตรงกลางก็ กดไปได้เลยนะครับนี่ครับวิดีโอ ไฟล์วิดีโอต่างๆ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เรา record เมื่อสักครู่นี้ก็คืออันนี้นะครับ ก็กดปุ่มตกลงก็คือปุ่มที่ 1 2 3 ปุ่มที่ 3 นะครับ 1 2 3อ่ะ เดี๋ยวเรากดชมเลยนี่ครับมาแล้วนะครับ
ง่ายได้ยังไงกันผมสั่งให้เรียกเขากลับมาไงเล่า
อันนี้วิดีโอที่เรา record เมื่อสักครู่นี้มาแล้วนะครับ นี่แหละครับนั่นก็คือวิธีการใช้งานนะครับคุณผู้ชมสามารถถอด สาย AV in ออกได้เลยนะครับ ทีนี้นี่ผมถอดแล้วนะครับ ถอดออกจากตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้ อันนี้นี่หมายความว่า ผมไม่ได้ใช้เครื่องแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถอดสายออกหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะใช้แค่ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เพราะว่ามัน record จากเครื่องเล่น DVD จากแผ่น DVD แล้วมาลงอยู่ในแฟลชไดรฟ์สีแดงๆตัวนี้แล้วมันเก็บอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราสามารถกด play ได้เลยนะครับ ทีนี้นี่ครับ ก็กด play ได้แล้วนะครับ มันเล่นจากตัวนี้นะครับ นี่มันเล่นจากไอ้เจ้าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ
ช่วยได้จะเรื่องง่ายๆได้ยังไงกันผมสั่งให้เรียกเขากลับมาไงเล่า
นี่ครับ ถ้ากรณีเราถอดทิ้งไปมันก็จะไม่เล่นนะครับอ่ะถอดไปเลยนะครับ นี่ครับไม่มีแล้วมันจะขึ้นว่า no disk เลยนะครับ ตรงนี้ no disk นะครับอ่ะเสียบใหม่ เพราะว่ามันอยู่ในนี้แล้วนะครับ ไฟล์วิดีโอครับ ก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่เสียบเข้าไปมันก็จะเตือนขึ้นมานะครับว่า external นี่ครับ external memory in นะครับ เราจะดูแล้วก็กด 1 2 ปุ่มที่ 3 จากขวามือมาเลยนะครับนี่ครับ มันยังไงมันก็อยู่ในมัน record ไว้ในตัวนี้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่
สักลูกก็จะช่วยได้
สั่งซื้อเข้ามานะครับ วันนี้ลูกค้า
เขากลับมาไง
สั่งซื้อไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
ล้มเลิกปฏิบัติการ
สวัสดีครับ
ยกเลิกคำสั่งยกเลิกยกเลิกได้ยินไหม